หลายๆคนนะครับอาจจะตามหาไมค์ไวเลสดีๆสักตัวนะครับ และในปีนี้นะครับ Hollyland ก็ได้ทำไมค์ไวเลสออกมานะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่บอกตรงๆนะครับ ผมเนี่ยยังไม่เคยจับไมค์ไวเลสของทาง Hollyland เลย แต่ก็เคยสัมผัสพวกไวเลสภาพหรือว่า อุปกรณ์อื่นๆนะครับของทาง Hollyland เขาก็จะเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญทางด้านการทำสัญญาณอยู่แล้วนั่นเองครับ แต่ผมนะครับก็มีโอกาสได้ไปงานเปิดตัว Hollyland Lark Max มาครับ ซึ่งครั้งแรกที่ได้เห็นตัวมันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างที่จะว้าวมากนะครับ ด้วยวัสดุของตัวมันนะครับ แล้วก็ด้วยความเท่ของมันนะครับ ลองดูที่กล่องเนี่ยวัสดุดูดีมากนะครับ แล้วก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ ต้องบอกเลยนะครับ ครั้งนี้ Hollyland เขาทำการบ้านมาดีมากๆเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็จะมีกระเป๋ามาให้นะครับ เป็นแบบกันน้ำด้วย และพอเปิดกระเป๋ามาเนี่ยมีทุกอย่างให้ครบครับ สิ่งของที่ให้มานะครับก็จะมีสายแจ็ค TRS 3.5 ทั้ง 2 ด้านครับสำหรับต่อกับกล้อง ถัดมานะครับก็จะเป็นสาย USB to Lightning นะครับสำหรับต่อ iPhone นะครับ แล้วก็มี Type C to Type C มาให้ด้วยนะครับสำหรับสายไปต่อ Android ครับ และสำหรับท่านที่สั่งซื้อในตอนนี้นะครับ ก็จะได้แถมเป็นลาวาเลียอีก 2 เส้นนะครับ ก็คือเรียกว่าพร้อมใช้ทุกอุปกรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก iPhone นะครับ หรือว่า Android ก็แล้วแต่ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของตัวกล่องกันบ้างครับ กล่องของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องชาร์จอยู่แล้วนะครับ เปิดมาเนี่ยก็จะมี 1 ตัวรับกับ 2 ตัวส่งครับ ตัวรับนะครับจะเป็นจอ AMOLED 1.1 นิ้วนะครับ สามารถทัชจากที่ผมลองเนี่ยตอบสนองได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยครับ บนจอนะครับก็จะแสดงสถานะของแบตอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงนะครับบอกสถานะแบตของกล่องว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วก็วันเวลาครับ เวลาที่เราต้องการใช้งานนะครับ เพียงแค่เปิดกล่องออกมาครับ ทุกอย่างก็คือพร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ การเปิดกล่องออกมาแล้วสามารถใช้งานตัวไมค์ได้เลย เพราะว่าผมมีไวเลสหลายตัวมากเลยครับ 2 รุ่นได้ที่ ใช้อยู่นะครับ ก็คือเวลาเปิดเนี่ยก็คือต้องเปิดตัวรับ เปิดตัวส่งนะครับ แล้วก็มาจูนกัน หรือว่าบางตัวอาจจะออโต้แล้ว แต่ก็ยังต้องไปเปิดอยู่นะครับ ส่วนอันเนี้ยเวลาที่เราอยากใช้ใช่ไหมเราก็แค่หยิบขึ้นมาครับ ส่วนเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วนะครับ หรือว่าไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็แค่ทำการเก็บเข้ากล่องนะครับ มันก็จะปิดตัวลงอัตโนมัติเลยครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับจะรวมการใช้งานได้ทั้งหมด 22 ชั่วโมงนะครับ อันนี้รวมการเอาเก็บเข้ากล่องไปชาร์จด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าใช้รวดเดียว 22 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ต้องมีเว้นพักนะครับ เพื่อไปชาร์จบ้างนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงความจริงแล้วเนี่ยใช้ยาวๆเนี่ยก็ สามารถใช้ได้เกิน 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงอยู่แล้ว ระหว่างนั้นก็อาจจะมีช่วงพักอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็แค่เอากลับเข้ากล่องเนี่ยลงไปชาร์จนะครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราใช้แบตจนหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย เราก็แค่เสียบสาย Type C เข้าไปในกล่องเลยครับ มีข้างหลังนะครับ อยู่พอร์ตเดียว ก็คือง่ายๆเลยเวลาจะชาร์จก็เสียบแค่อันเดียว ไม่ต้องแบบเสียบ 3 อันอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นอะไรที่สะดวกแล้วก็ประหยัดเวลามากครับ มาดูกันที่รอบๆตัวรับบ้างครับ ตัวรับเนี่ยจริงๆเขามีปุ่มเปิดปิดมาให้นะ แต่ผมไม่ได้ใช้ครับ เนื่องจากเวลาเราเอาออกมาจากกล่องเนี่ย มันก็ออโต้นะครับ ส่วนเอากลับเข้ากล่องเนี่ย มันก็ปิดโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ และมีพอร์ตแจ็ค 3.5 สำหรับต่อเข้ากล้องนะครับ มีรูหูฟังนะครับ สามารถมอนิเตอร์เสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีพอร์ต USB-C นะครับ ที่สามารถต่อตัวรับเนี่ยเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ได้ เพื่อแบบว่าบางทีเราอยากอัดเสียงเข้าคอมพิวเตอร์ หรือว่าเราอยากไลฟ์สดนะครับ พูดพร้อมกัน 2 พิธีกรเนี่ยก็สามารถทำได้ไม่ยากครับ มาดูกันที่ตัวส่งบ้างครับ ตัวส่งเนี่ยครับจะมีรูสำหรับเสียบไมค์นอกนะครับ หรือว่าพวกลาวาเลียหรือว่าลาวาเลียที่เขาแถมมาเนี่ย คือบางทีอ่ะเราก็อยากได้ความเนี้ยบ อาจจะติดลาวาเลียแล้วก็ซ่อนไว้ข้างใน หรือว่ามาโผล่ตรงนี้แค่เล็กๆนะครับ ถัดมาครับจะเป็นปุ่มทีเด็ดนะครับ ก็คือปุ่ม noise cancelling นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดอยู่นะครับ ไฟจะเป็นสีน้ำเงินไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ พอเปิดเนี่ยไฟมันจะเป็นสีเขียวนะครับ บางทีเนี่ยโหมด noise cancelling ก็จำเป็นนะครับ เวลาเราไปถ่ายในสถานที่ที่แบบคนพลุกพล่านรถเยอะ เสียงรบกวนรอบข้างเยอะนะครับ เราจะไม่มีโอกาสนะครับได้ปรับเสียงนะครับ ก็ถ้ามีโหมด noise cancelling เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะครับ และถัดมานะครับจะเป็นปุ่ม record นะครับอยู่ข้างๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราอยากไปอัดเสียงใช่ไหม แล้วเราไม่อยากต่อเข้ากล้องใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราก็แค่พกตัวนี้ไปนะครับ มันจะสามารถอัดเสียงได้เลยนะครับทุกคน ก็คือมันจะมี storage อยู่ในนี้8 กิกนะครับ สามารถอัดเสียงได้เลย กดปุ่ม Record ข้างๆ มันก็จะขึ้นไฟสีแดงมานะครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็ Record อยู่ ผมเนี่ยอยากได้เสียงจากกล้องด้วย แล้วก็เสียงจากไมค์นี้เพื่อมาเทียบกัน เพราะว่าเวลาที่เราอัดเนี่ย ถ้าอัด โดยตัวมันเองเนี่ยเราจะได้เสียงแบบมาเต็มเลยนะครับ ก็คือ 24 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันไปที่กล้องมันอาจจะลดทอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเทียบให้ดูว่าคุณภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ระหว่างเสียงที่ไปหากล้องแล้วนะครับ แบบว่าวิ่งผ่านสัญญาณไวเลสไปเนี่ยกับเสียงที่จากตัวมันโดยตรงเนี่ยมันจะต่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองให้ฟังดูครับสำหรับใครนะครับที่เอาตัวไมค์ตัวนี้ไปใช้แถวที่ที่มีลมหรือว่าริมทะเลเนี่ยเขาก็มีตัวกันลมมาให้ด้วยนะครับ 2 อันก็คือสามารถใส่ให้พิธีกร 2 คนได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ริมน้ำแถวท่าฉลอมนะครับ มา test ตัวไมค์นะครับว่าจะมีการกันลมหรือว่า noise cancelling เนี่ยที่ดีไหมตอนนี้นะครับ EQ อยู่ที่โหมดของ Hi-Fi นะครับ เป็นเสียงแบบปกตินะครับ ยังไม่ได้เปิด noise cancelling นะครับ ถ้าผมเงียบเนี่ยมันก็เสียงลมไม่แน่ใจว่าเข้าหรือเปล่า เพราะว่าใส่ wind muff อยู่นะครับ ตอนนี้เสียงประมาณคืบหนึ่งนะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองเงียบดูนะครับ ว่าได้ยินเสียงลมหรือเปล่า ผมว่ารอบนี้นะครับ Hollyland เขาออกแบบเมนูมาดีมากนะครับทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้ชัดแล้วก็เข้าใจได้ทันทีนะครับ เพียงแค่ผมนะครับลองเล่นไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยผมก็สามารถเข้าใจฟังก์ชันและเมนูต่างๆของมันได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวหน้าจอนะครับก็จะสามารถ touch screen ได้ใช่ไหมแล้วก็มีปุ่ม knob ที่สามารถหมุนเข้าฟังก์ชันได้เร็วนะครับ แล้วก็ปุ่ม knob เนี่ยสามารถกดเข้าเมนูได้เลยนะครับ ผมชอบไมค์ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่มันสามารถ gain เสียงเนี่ยแยกกันได้ คือในราคานี้นะครับ บางตัวจะไม่สามารถแยกกันได้นะว่าพิธีกรคนนี้พูดดังมากๆ สมมติว่าผมตะโกนเลยนะครับ แล้วอีกคนนึงพูดเบา เราจะ gain คนที่เสียงดังเนี่ยให้เบาลงไปนะครับ แล้วอีกคนนึงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาให้ balance เท่าๆกันนะครับ ซึ่งบางตัวหรือหลายตัวเลยนะครับ ไม่สามารถแยกได้นะครับ แต่อันเนี้ยสามารถแยกลายกันได้นะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็ยังมีหลายโหมดให้เล่นนะครับ ในส่วนของด้านเมนูนะครับ เข้าไปนะครับ เราก็จะเจอกับ Rec Mode ก่อนเลยนะครับ อันเนี้ยสามารถตั้งตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีโหมด Stereo นะครับ มี Mono แล้วก็มี Safety Track ครับ Safety Track เนี่ยเป็นโหมดที่มีประโยชน์มากๆนะ อย่างตอนนี้ผมอัดอยู่ใช่ไหม มันก็จะอัด 2 ลายพร้อมกันนะครับ ลายหนึ่งเนี่ยคือลายที่เรา balance ไว้นะครับ สมมติว่ามันเด้งไปแล้ว peak เราก็ใช้ลาย Safety ได้นะครับ ลาย Safety เนี่ยมันจะลดเดซิเบลนะครับจากลายแรกมาประมาณนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจตัวเลขว่าเท่าไหร่ แต่ดูลายเนี่ยคือสมมุติว่าอันนี้มันขึ้นไป peak อันนี้มันยังมี safety ไว้อยู่ เราก็ใช้แถบที่ 2 ได้นะครับ track ไหนมันดีกว่ากัน เราก็เลือกใช้ track นั้น ถัดมานะครับก็จะเป็นโหมด Mic Setting นะครับ เราสามารถเข้ามาปรับการตั้งค่าของไมค์ทั้ง 2 ตัวนะครับ จากตัวรับนี้ได้เลยนะครับ หรือจะสั่ง format ความจำในไมค์แต่ละตัวตรงนี้ก็ได้ อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆครับ และจุดเด่นของเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ มันมีโหมด EQ ให้ด้วยนะครับ ตัว EQ เนี่ยจะมี 3 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือ เป็น Hi-Fi นะครับ เป็นมาตรฐานที่เขาตั้งไว้นะครับ ส่วนถัดมานะครับเป็น Low Cut นะครับ Low Cut เนี่ยก็จะทำการตัดความถี่ย่านต่ำทิ้งไปนะครับ ก็คือเสียงรบกวนเล็กๆนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะครับ มันก็จะเหลือแต่เสียงพูดแบบเคลียร์ๆนั่นเองครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นโหมด Vocal Boost นะครับ Vocal Boost เนี่ยจริงๆเหมือนเท่าที่ผมลองฟังนะครับ เหมือนมันจะเร่งเสียง แล้วก็เพิ่มพวกเวฟอะให้มันหนานะครับ เสียงของเราก็จะมีความหนามากขึ้นนะครับ ผมเนี่ยอาจจะเหมาะก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่พูดแล้วง่วง แล้วก็ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะครับ คือน้ำเสียงแบบไม่มี dynamic เวลาผมพูด ผมอะคิดว่าผมพูด มี dynamic ใช่ไหม แต่พอไปนั่งฟังมันเหมือนเส้นตรงเงี้ยครับทำให้คนดูเนี่ยชวนง่วงไปด้วย โหมด Vocal Boost เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับผมนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นการตั้งค่าวันเวลานะครับ หรือว่า Factory Reset นะครับ ตั้ง Reset เป็นค่าเบื้องต้นนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนภาษาก็มาที่หน้านี้ได้เลยครับ การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้น การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจในสิ่งนั้น การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจก็ทำให้เรามั่นใจ ในสิ่งนั้น
และตอนนี้นะครับผมกำลังจะมา test ระยะทางของไมค์ Hollyland Lark Max นะครับผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับขั้นแรกผมจะลองเดินแบบหันหลังก่อนนะครับว่ามันจะได้กี่เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Apple Watch เนี่ยแหละเป็นตัวจับระยะนะครับ จะประมาณคร่าวๆแล้วกันว่ามัน ไปเท่าไหร่ถึงหลุด แต่ถ้ามันหลุดเมื่อไหร่ก็ปล่อยมันนะครับ ผมจะเดินจน 250 เมตรอะ เดินหันหลังไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเดินกลับมานะครับ แค่ 250 เมตรนะตามที่เขาเคลมไว้ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มเลยแล้วกัน เริ่มจากจุดที่เราวางกล้องเลยนะครับ โอเคครับ ยังไม่จับ <laughs> ขออีกทีหนึ่งโอเค 250 เมตรก็น่าจะเกือบสุดถนนนะครับ ตอนนี้ผมก็ record ที่ไมค์กับที่กล้องไปด้วยนะ เดินมาก็ไกลแล้วนะ4 เมตร หนึ่งเสาไฟฟ้าแล้ว 20 เมตรแล้ว ไม่แน่ใจว่าเสียงตอนนี้มันหลุดไปหรือยังนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ บนถนนก็จะ หันหลังไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูในคอมกัน หันหน้าเป็นยังไงก็ว่าไปตามนั้นครับ ถ้าเขาเคลมมาว่าได้ 250 เมตร ผมไม่แน่ใจว่าสถานที่แบบนี้เสาไฟรอบๆเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า แต่ไกล เป็นการเทสที่ไกลมาก ตอนเย็นๆนี้คนก็มาวิ่งนะครับได้บรรยากาศ ไปอีกแบบนึง อันนี้ผมไม่ได้เปิด noise cancelling นะ ที่พูดอยู่เนี่ย เห็นกล้องแล้วใกล้ๆแล้ว โอเคอีก50 เมตรถึงกล้องแล้ว อันนี้เป็นการเทสระยะแบบน่าจะ ตรงอยู่นะครับ แต่รถวิ่งขนาดนี้ไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูผลกันดีกว่า โอเคครับและนี่คือการเทสทดสอบนะครับ ตั้งแต่เดินหันหลังไปแล้วก็กลับมาเดินมองหาสัญญาณกันเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผลเทสจะเป็นยังไง
มาสรุปกันดีกว่าครับว่าไมค์ตัวนี้ผมรู้สึกอย่างไรนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยเป็นไมค์ที่เขาให้มาค่อนข้างครบเลยนะครับ ราคาเท่านี้ผมว่ามันหายากนะที่จะได้ลาวาเลีย2เส้นนะครับ เราก็ได้เคสชาร์จนะครับ เราก็ได้เสียงแบบผมว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับผมนะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ และแถมนะครับเขาก็ยังให้สายทุกอย่างมาแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับ แล้วผมนะครับก็ชอบ detail ตรงนี้เนาะตรงกระเป๋าอะที่เขาแบบคิดมาดีว่ามันต้องมีกระเป๋า1ชั้นแล้วก็สามารถเก็บสายได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังเป็นกระเป๋าที่กันน้ำอีกนะครับ คือทุกอย่างจะมารวมกันที่กระเป๋านี้ ส่วนเรื่องสัญญาณนะครับ ก็อย่างที่ทดสอบกันไปให้ดูนะครับ ระยะผมจะกล้องประมาณ2เมตรเนี่ยมันก็ ถ้าไกลกว่านี้มันก็เริ่มแบบ มันไกลเกินอะไกลอย่างมากมันก็ full shot long shot อย่างเงี้ยมันก็ผมว่าไม่เกิน100เมตรนะครับที่ใช้กันจริงๆ สบายครับเรื่องสัญญาณนะครับ ก็จะติดแค่นิดหน่อยครับ การใช้ในที่คนเยอะๆก็อาจจะยังไม่ได้ไกลมาก แต่ พอเราไปที่คนเยอะๆเนี่ยเราก็จะไม่ตั้งกล้องไว้อย่างนี้หรอก ผมว่าเราก็คงถือ vlog อะไรอย่างเงี้ยเดินไปเดินมามันก็อยู่ใกล้ๆ มันก็ เป็นไปได้ยากที่สัญญาณจะหลุด แต่ถ้าสัญญาณหลุดเนี่ยเราก็มี internal record อยู่นะครับ ก็เป็น storage อยู่ในนี้ บันทึกได้อีก 14 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่เหลือเฟือนะครับ การใช้งาน และนี่นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ กับเจ้าไมค์ Hollyland Lark Max ตัวนี้นะครับ จริงๆผมให้มันเป็นไมค์ไวเลสที่คุ้มค่าในปีนี้เลยครับ ด้วยราคา 11,000 บาท ถ้าไปซื้อตอนนี้เราจะได้ลาวาเลียอีก 2 เส้นนะครับ ก็ลองไปสอบถามดูครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ